ดีค่ะพวกเรา The Rocket นะคะ
ค่ะพวกเรา The Rocket
สวัสดีครับ ผมตูนนะครับ เล่นเบสครับ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ ตำแหน่งนักร้องค่ะ สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นค่ะ ตำแหน่งนักร้องนะคะ
สวัสดีครับผมเกมมือคีย์บอร์ดครับ สวัสดีครับผมปอนมือกีตาร์
สวัสดีครับ ผมคุณมือกลองครับ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ คือวง The Rocket นะคะ พวกเราเจอกันได้ไง คือด้วยความที่วงของเราเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันหมดเลยนะคะ แต่จะมีอยู่คนนึงซึ่งชื่อว่าน้องปอนนั่นเองค่ะ น้องปอนนะคะ อยู่หนึ่งทับสามค่ะ ถามว่าทำไมน้องปอนถึงมาเจอกับ วงเราได้นะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะ ตูนนะคะ นั่งเล่นกีตาร์อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ ทีเนี้ยน้องปอนก็กำลังเล่นบอลอยู่พอดี น้องปอนก็ดันทำบอลนะคะตกมาตรงแถวแถวๆตูนพอดี ตูนก็เลย ได้รู้ว่าน้องปอนเนี่ยนะคะ เล่นกีตาร์เป็นค่ะ แล้วก็เลยชวนน้องปอนเข้าวงค่ะ
วงของพวกเรานะคะ มีชื่อว่า The Rocket ค่ะ แปลว่าจรวดพร้อมพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายนั่นเองค่ะ
แปลกใช่ไหม